อาจารย์เจ้าคุณ
อาจารย์เจ้าคุณ ก็นำทำทุกวันนะครับทำงานขยันนะครับอาจารย์เจ้าคุณเนี่ย
วันที่ 32 ของการพัฒนาวัดวารามนำโดยพระเดชพระคุณพระราชรัตนมุนีผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารท่านได้เล็งเห็นถึงคุณงามความดีในช่วงโควิด นะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโดยการนำพาคณะพระภิกษุสามเณรทั้งพระอารามได้นำพาได้ทำความสะอาดพัฒนาวัดวาอาราม2ช่วงด้วยกันช่วงเวลา 10 โมงเช้าจนถึง 11 โมงและในตอนเย็น 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านก็ได้นำพระภิกษุสามเณรทั้งพระอารามได้ปัดกวาดทำความสะอาดเป็นต้นมา
อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่2กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 วันนี้ ทางคณะสงฆ์วัดพิชัยญาติ และก็ศิษยานุศิษย์ของเจ้าคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสมะมหาเถระ ได้ ร่วมกัน บำเพ็ญกุศล ทักษิณานุประทาน อุทิศถวายแด่เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสมะมหาเถระ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณสมเด็จ ในนามวัดพิชัยญาติศิษยานุศิษย์จึงได้ร่วมกัน บำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานถวาย ในภาคเช้า เมื่อเสร็จแล้วในภาคเย็นพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติ เมื่อได้เก็บกวาด <coughs> ความสะอาด เรียบร้อยนะพักเย็นก็ออกมาช่วยกันปัดกวาดกุฏิเสนาสนะ ลานพระเจดีย์นะดังที่ได้ปฏิบัติมาทุกวัน นั่นการ ได้ เก็บกวาดกุฏิเสนาสนะ ทำความสะอาดวัดวาอารามก็ก่อให้เกิดความสุข และก่อให้เกิดความไม่มีโรค เพราะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ มี ความประสงค์หรือว่าอยากจะได้ความไม่มีโรค ภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับตนเองก็ มาร่วมกันนะ ร่วมกันนะปัดกวาดกุฏิเสนาสนะ ได้เพราะว่าเป็นอานิสงส์ประการหนึ่งก็คือความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะแล้วก็มีโรคน้อย เพราะฉะนั้น วันนี้พระภิกษุสามเณรก็ได้ นะทำกิจวัตรดังกล่าวนะวันนั้นจึงขออนุโมทนานะ ต่อ นะพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติทุกรูปนะที่ได้ช่วยกัน นะปัดกวาดกุฏิเสนาสนะลานพระวิหาร นะขอให้ถือว่าเป็นกิจวัตรนะประจำและเป็นกิจวัตรที่เรานะควรที่จะมีไว้ นะ อย่างน้อยสุดก็ได้ทำรงรักษา นะความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราท่านหลายเอาไว้ นะปณิสงส์ประการหนึ่งนั่นก็คือนะความสุขดังที่อาตมาภาพได้กล่าวทุกวันนะความสุขเกิดขึ้นเพราะ เราท่านทั้งหลายได้ ทำกิจวัตรทำกิจกรรมอย่างนี้ นะทำหลายรูปหลายท่าน ก็มีความสุข นะความสุขเกิดจากตรงนี้เพราะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอ <coughs> อานิสงส์นี้ได้ บังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายนะก็คือความสุขความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ดูได้ชมนะคลิปนี้ นะไปพร้อมๆกับนะพระภิกษุสามเณรวัดพิชยาต นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ นะ ทั้งกลางวันและกลางคืน ขอเจริญพร